อีกสองหัวข้อที่เหลือคือกฎความดันย่อยของดอลตันแล้วก็กฎการแพร่ของเกรแฮมนะครับ ทีนี้มาดูกฎความดันย่อยก่อน ก็คือเมื่อเราอัดแก๊สสองชนิดที่ไม่ทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับ เข้าไปไว้ในภาชนะเดียวกันถามว่าความดันที่เกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่ คิดง่ายๆคือแก๊สที่หนึ่งมีความดัน A แก๊สที่สองมีความดันเท่ากับ B เอามาผสมรวมกันในถัง สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ต้องเอาความดันมารวมกันดิ ก็เป็น A บวก B แค่นั้นเอง กฎความดันย่อยของดอลตันก็เลยเขียนเป็น งั้นความดันในฐานรวมก็ต้องคิดจากความดันย่อยนะครับ เรียกว่าความดันย่อยนะของแต่ละตัว ความดันย่อยของแก๊สตัวที่หนึ่งบวกความดันย่อยของแก๊สตัวที่สองบวกความดันย่อยแก๊สตัวที่สามบวกไปมีกี่ตัวบวกไปนะครับ ได้เป็นความดันรวมง่ายๆแค่นี้เลย เพราะเรามีสมมติฐานว่ามันต้องไม่ทำปฏิกิริยากัน เพราะอย่าลืมบางทีทำปฏิกิริยาใช่ไหมทำเสร็จปุ๊บจำนวนโมลสารเปลี่ยน เออ นะครับ หรือสารเกิดกลายเป็นของเหลวของแข็งขึ้นมาเงี้ย มันก็เนื้อแก๊สน้อยลงความดันก็เปลี่ยนนะสิ งั้นต้องไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับ ตัวอย่างแก๊สผสมประกอบด้วย A หนึ่งโมล B สองโมล C หนึ่งจุดห้า โมล ให้จำนวนโมลมาเลยนะครับ ภาชนะใส่แก๊สผสมมีปริมาตร สิบ ลิตร อ่า มันก็เหมือนกับว่าเรามีถังอยู่ใบหนึ่ง ถังอยู่ใบหนึ่ง ปริมาตรเท่าไหร่นะ สิบ ลิตรนะครับ ผมใส่แก๊ส A ผมใส่แก๊ส A หนึ่งโมล ถามว่า พี เอ มีค่าเท่าไหร่ โอเคปะเออ หลังจากนั้นผมเอ้ย เอาสาร A ออก สูบแก๊ส A ออก หลังจากนั้น ผมใส่สาร B ใส่แก๊ส B ก็เลยเป็น พี บี แล้วถามว่า พี บี มีค่าเท่าไหร่ ในถังใบเดิมนะ แต่ไม่มีแก๊สอื่นอยู่ เอาแค่เอาใส่ B ไปตัวเดียว ทำลักษณะประมาณนี้ ถ้ามี C ก็ใส่ C แล้วเราค่อยเอาอะไรครับ เอาความดันแต่ละอันที่เกิดขึ้น เอามารวมกัน พี เอ บวก พี บี บวก พี ซี กลายเป็น P รวม นี่แค่นี้เองนะครับ เรื่องนี้กฎความดันย่อยของดอลตัน อ่า เวลาคิดก็คิดเป็น พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนาะ ก็หาความดันคือ P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วน V นะครับ โดยที่ N ตัวนี้ก็คือเป็นอะไร จำนวนโมลของสารแต่ละตัว ก็คำนวณเข้าไป N ของ A คือหนึ่งใช่ไหม ก็คูณ R ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง อุณหภูมิโจทย์ต้องกำหนดให้ ยี่สิบเจ็ด องศา ก็คือ สามร้อย เคลวิน ปริมาตรถังใบเดียวกัน สิบ ลิตร เห็นว่าไอ้เทอมตรงเนี้ยเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม ทุกข้อเหมือนกันหมดเลยนะครับ เห็นไหม ต่างกันที่อะไร จำนวนโมล ต่างกันที่จำนวนโมลเท่านั้นเองนะครับ คำนวณออกมาได้ A เท่ากับ สองจุดสี่หก B สี่จุดเก้าสอง แล้วก็ C สามจุดหกเก้า ก็เอาสามตัวนี้มาบวกกันตอบความดันรวมคือ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้คือคิดแบบแยก คิดรวมได้ไหมอาจารย์ ได้ ก็ได้เป็น พี ที เท่ากับ พี เอ บวก พี บี บวก พี ซี ถูกปะ พี เอ มันก็คือ เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ ที ส่วน V ก็บวกด้วย เอ็น บี แล้วก็อะไรครับ เหมือนเดิม อาร์ ที ส่วน V แล้วก็บวก เอ็น ซี ใช่ไหม แล้วก็ อาร์ ที ส่วน V กฎของการบวกอะไรที่มันเหมือนกันเราออกนอกวงเล็บได้นะครับ ก็จะเท่ากับ เอาไว้ข้างไหน ไว้ข้างหลังแล้วกัน ก็จะกลายเป็น เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี แล้วคูณด้วยอะไร คูณด้วยทั้งหมดนี้คูณด้วย อาร์ ที ส่วน V คิดอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม คำตอบก็ต้องได้ไง คำตอบก็ต้องได้เท่ากันนะครับ เนี่ย คุณลองคิดแบบนี้ดูก็ได้ ทำได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เหมือนกันแหละ ต่อไปแบบฝึกหัดแก๊สผสมประกอบด้วย O เห็นไหม โจทย์บอกอะไร โจทย์ <laughs> ตอนสอนให้โมล ตอนให้แบบฝึกหัดให้กรัม พอตอนสอบให้ให้กิโลกรัมดิ เออ ให้มิลลิกรัมได้ไหม ได้ เนี่ยแกล้งได้หมดเลยนะครับ อาจารย์นิสัยไม่ดี <laughs> ลิตร โอ้ ให้เป็นเดซิเมตร ไม่ใจดีจังเลย ให้เป็นลูกบาศก์เซนซะดีไหม อย่างเงี้ย เราต้องดู เราต้องมองหัวผู้สอนให้ออกว่า ผู้สอนจะซาดิสโหดร้ายแค่ไหน หรือว่าใจดีแค่ไหนไหม ใจดีให้เป็นโมลเลย โอ้ เท่านี้โมล ไปคิดเลยนะ แทนค่าส่วนนี้ได้เลย <laughs> ไม่มีทาง เอ็น เอ ก็คือ จี เอ ส่วน อ่า เอ็ม ดับเบิลยู ของ A ถูกไหมเนี่ย เห็นไหม มันก็เปลี่ยนได้ เห็นปะ อ่ะ มาดูกัน จงหาความดันย่อย อ่ะ ทีนี้ข้อนี้เขาถามความดันย่อยก่อน แสดงว่า เฮ้ย คิดแยก จะได้มีคำตอบให้ ถ้าคิดรวมเดี๋ยวมันได้ความดันรวมอย่างเดียวนะครับ ผมหาความดันย่อย P แล้วก็เขียน O ออกซิเจน ห้อยไว้นะครับ คุณเข้าใจไหมวะ พวกคุณก็มีปัญหาเรื่องเขียน เขียนตัวอักษรด้วย บางคน ฟอสเฟต ผมเจอบ่อยนะ P O สี่ สามลบ ไอเนี่ยมันคือแบบ มันไม่เข้าใจว่า เฮ้ย ฟอสเฟต คือเอาฟอสฟอรัสกับออกซิเจน ซึ่งต้องเขียนตัวใหญ่ทั้งคู่ใช่ไหม ออกซิเจนมีทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัว และไอ้ก้อนนี้ประจุของมันคือ สามลบ งั้นเขียนอย่างนี้มันผิดนะ นะครับ ไปใส่ใจนิดนึง แล้วก็ทบทวนด้วย เนาะ ไม่งั้นมันจะผิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซ้ำๆนะครับ ไปเรื่อยๆซ้ำๆ แล้วเราก็ขึ้นไปเขาก็จะมาด่าอีก หมายถึงว่าอาจารย์ที่สอนตัวต่อไปเขามันเรียนอะไรของมันวะ พี่วิทย์สอนอะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โดนอีก อาจารย์วิศวัตโธ่ ช่วยผมหน่อยนะครับ ความดันย่อยของออกซิเจนก็คิดจากจำนวนโมลของออกซิเจนใช่ไหม คูณด้วย อาร์ ที ส่วน V จำนวนโมลของออกซิเจนก็ต้องคิดจาก สี่สิบแปด กรัมหารด้วยออกซิเจน โอ สองตัวละ สิบหก บวก สิบหก แล้วก็คิดน้ำหนักโมเลกุลหลายคนก็ยังคิดไม่เป็นเนาะ คิดไม่เป็นเดิน เวลาผมเดินไปหา ยกมือถามได้นะ เออ แต่ส่วนใหญ่พวกคุณนะก็ก้มหน้าก้มตาไม่สนใจ ไม่สนผมก็ไม่สนนะ ตกก็ตกนะ <laughs> ไปหาทางชีวิตอื่นได้นะครับ เออ ผมว่าหลักสูตรเราน่าจะพอใจที่จำนวนประมาณ หกสิบอะ เพราะห้องมันได้ประมาณนั้น ไม่งั้นต้องแบ่งเป็นสามหมู่ พอแบ่งสามหมู่ปุ๊บนะ ขยายอีกหนึ่งวันแลบ อืม ผมทำไงให้พวกคุณเหลือ หกสิบ ดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ T เท่าไหร่ สอง ยี่สิบเจ็ด องศาก็ สามร้อย เคลวิน หาร V สิบ โอ้ easy อ่ะ คิดเลข สี่สิบแปด สี่สิบแปด หาร สามสิบสอง ก่อน อ่ะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ สามสิบ ละ เหลือ สามจุดหกเก้า สามจุดหกเก้า อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เออ มีหลายเรื่อง พวกคุณก็เขียนสมการเรียงๆกันอย่างเงี้ยไม่เป็น ว่าต้องเขียนยังไง บางคนเขียนไม่มีความสัมพันธ์อ่ะ ไม่มีการเชื่อมโยงที่ดีอ่ะ อย่างเช่น ไอ้ข้อที่สอบซ่อมไป เจ็ดสิบห้า เท่ากับ แล้วก็มาเขียนผลจริง อย่างเงี้ยมั้ง คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วยไอ้สมมุติ ไอ้ผลตามทฤษฎีได้ เก้าสิบ นะ สมมุตินะ คุณเขียนอย่างนี้เสร็จใช่ไหม แล้วคุณก็มาอีกบรรทัดหนึ่งก็กลายเป็น อะไรวะ เดี๋ยว เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เก้าสิบ เออ แล้วก็ได้คำตอบมา ได้คำตอบมา คำถามคือ อันนี้มันคือสมการเหรอวะ มันไม่ใช่ อยู่ดีๆ เจ็ดสิบห้า จะไปเท่ากับคำตอบได้ไง ใช่ไหม ถูกปะ เจ็ดสิบห้า จะเท่ากับคำตอบได้ไง อ่ะ ผมคิดคำตอบให้ดู ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ เก้าสิบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ คูณ เก้าสิบ ได้ หกสิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ อ่ะ คำว่าสมการคือในเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันต้องเท่ากับหมด ไอ้ก้อนนี้เท่ากับก้อนนี้เท่ากับก้อนนี้ แล้วถามว่าไอ้เจ็ดสิบห้าเนี่ยมันเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดห้า ได้ยังไง ใช่ป่ะ นี่คือการเขียนเรียบเรียงให้เป็นสมการที่คนเขาเข้าใจกันเนี่ยไม่ได้นะครับ สาเหตุจากอะไร จากผมไม่รู้ว่าหลักสูตรการศึกษาหรือว่าคุณไม่ได้สนใจตอนเรียนม.ต้น ผมคิดว่า ม.ต้นนะ ประมาณม.สอง แล้วช่วงม.สอง มันเกิดโควิดคุณเลยเรียนออนไลน์แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำแบบฝึกหัดให้มากเพียงพอ คุณต้องไปแก้ไขนะครับ มันจะมีปัญหามากๆตอนเรียนปีสูงขึ้นไป เพราะในรูปแบบสมการถ้าเขียนไม่ได้ มันก็สื่อความหมายไม่ได้ครับ แน่นอนแล้วคนที่เขียนอย่างเงี้ยมาไม่ได้ ผมก็ไม่ให้นะครับ คะแนน ต่อไปครับ พี โอ สอง พี ซี โอ สอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง หารด้วย สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ มาจากไหน น้ำหนักโมเลกุลออกซิเจนนะครับ ก็เหมือนเดิม ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณด้วย สามร้อย ส่วน สิบ ยี่สิบสอง ส่วน สี่สิบสี่ ก็ หนึ่ง ส่วนสอง เนาะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ สามสิบ ได้ หนึ่งจุดสองสาม อันนี้ก็ตอบแล้ว แสดงว่าความดันย่อยของออกซิเจนก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ ความดันย่อยของ ซี โอ ทู ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองสาม อันนี้คือคำตอบเนาะ สุดท้ายก็ให้หาอะไรครับ ความดันรวมที่เกิดขึ้น งั้น P รวมเท่ากับ ก็มีแก๊สกี่ตัวล่ะ ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ รวมกันได้เป็นเท่าไหร่ สามจุดหกเก้า บวกด้วย หนึ่งจุดสองสาม สี่จุดเก้าสอง มีข้อหนึ่งอะ โอ้โห <laughs> หลายข้อจังวะ แก๊สผสมประกอบด้วยฮีเลียม นีออน อ่ะ เอ้ย ไนโตรเจน แล้วก็ออกซิเจน เท่านี้ กรัม ต้องทำเป็นโมลแน่นอน ถ้าความดันแก๊สผสมเท่ากับ ห้า เอ ที เอ็ม อ้าว ข้อนี้มันเท่ เพราะมันให้เป็น P รวมมา จงมาหาความดันย่อยของแก๊สแต่ละชนิด อ่ะ มาดูกลิ่นข้อนี้กัน เนื่องจาก P รวม P รวมก็จะเท่ากับ เอาจำนวนโมล จำได้ไหม เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะ N ของฮีเลียม บวกด้วย N ของไนโตรเจน บวกด้วยจำนวนโมลของออกซิเจน รวมกัน แล้วคูณด้วยตัวหนึ่งก็คือ อาร์ ที ส่วน V ใช่ไหม เออ ตอนนี้รู้อะไร รู้ P รวม ห้า เอ ที เอ็ม นี่ไง รู้จำนวนโมลไหม รู้ เพราะบอกน้ำหนักเป็นกรัมมาให้สูตรให้สูตรโมเลกุลของแก๊สมาหาโมลได้ งั้นคุณหาอะไรได้ หาไอ้ factor ตัวนี้ได้ไง อาร์ ที ส่วน V ซึ่งทุกข้อเนี่ย เราก็จะเป็น อาร์ ที ส่วน V ไปคูณ เห็นยัง อาร์ ที ส่วน V ผมพยายามแยกให้ดูเลยนะครับ เนี่ย เพราะงั้นถ้าเราหา อาร์ ที ส่วน V ได้คูณด้วยจำนวนโมล ก็จะตอบความดันย่อยของแก๊สแต่ละชนิดได้ นั่นเองนะครับ งั้นข้อนี้จริงๆมันดูยาก แต่จริงๆมันง่ายเหลือเกิน แค่หาว่า อาร์ ที ส่วน V ก็จะมีค่าเท่ากับ ความดันรวมหารด้วยจำนวนโมลรวม เห็นไหม easy เพราะงั้น ไอ้ซ้ายมือสุดผมก็จะเป็นช่องความคิดนะครับ อาร์ ที ส่วน V ก็จะมีค่าเท่ากับ พี ที คือ ห้า เอ ที เอ็ม หารด้วยทั้งหมดเลยครับ เอาตัวแรกก่อน สี่สิบ ฮีเลียมหนัก สี่ บวกด้วยไนโตรเจน ห้าสิบหก ไนโตรเจนหนัก ยี่สิบแปด บวกด้วยออกซิเจน สิบหก ออกซิเจน ตัวละ สิบหก สองตัว สามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ห้า หารด้วย หารมือเลย สี่สิบ ส่วนสี่ สิบ บวกด้วย ยี่สิบแปด ห้าสิบหก สองแหง <laughs> บวกด้วย สิบหก สามสอง ครึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ห้า หารด้วย สิบสองจุดห้า ได้เลย ศูนย์จุดสี่ งั้น อาร์ ที ส่วน V คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ดูหน่วยด้วยนะ อย่าลืมนะ หน่วยมันต้องอยู่ในรูป พี วี ที่ เอ็น อาร์ ที ตรงนี้มัน เอ ที เอ็ม ใช่ไหม ข้างล่างเป็นโมลทั้งหมด งั้นไอ้ ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้คือหน่วย เอ ที เอ็ม ต่อโมล นะครับ อ่ะ ไปหาความดันย่อยของสารแต่ละตัว ก็จะได้เป็นความดันย่อยของฮีเลียม ก็เท่ากับจำนวนโมลฮีเลียม คูณด้วย อาร์ ที ส่วน V ซึ่งเรารู้แล้วใช่ไหม จำนวนโมลฮีเลียมก็คือ สี่สิบส่วนสี่ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ หรือ สิบ คูณ ศูนย์จุดสี่ ก็จะเป็น สี่ เอ ที เอ็ม นะครับ จำนวนโมลของออกซิเจน ก็เท่ากับ นี่ไง ก็คือเลขตรงเนี้ยใช่ป่ะ เราคิดมาแล้วเนาะ ไม่ต้องคิดหลายรอบก็ได้นะ สอง คูณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด เอ ที เอ็ม และตัวสุดท้าย จำนวนโมลของ อ๋อ ผิดโทษ อันนี้ ไนโตรเจน ตาเบลอ และสุดท้ายเป็นความดันของออกซิเจนนะครับ ความดันย่อยของออกซิเจน เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดสี่ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสี่ หารสอง ศูนย์จุดสองไง ศูนย์จุดห้า คือ หนึ่งส่วนสอง เนาะ อ่ะ ตอบแล้ว จบ ดูข้อนี้ ข้อนี้ยังโหด <laughs> ผสมแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์และออกซิเจนในถังขนาด หนึ่งร้อย ปล่อยให้แก๊สทั้งสองทำปฏิกิริยากัน ข้อนี้ จะเรียกความดันไอย่อยได้ไหม มันก็ได้แหละ ตั้งทิ้งไว้จนอุณหภูมิของแก๊สเป็น ยี่สิบเจ็ด องศา จงคำนวณหาความดันรวมของแก๊สในถังหลังเกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์ มาดูความโหดร้าย ให้ซัลเฟอร์เท่าไหร่นะ แปดสิบ กรัม ให้ออกซิเจน สามสิบสอง กรัม อือหือ ทุกตัวเป็นแก๊สหมด แก๊ส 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 แต่ถามว่าพอผสมกันเกิดปฏิกิริยาไหม เกิดปฏิกิริยา ถามว่าเกิดไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ อันนี้คือสารกำหนดปริมาณครับ หรือ limiting agent คุณต้องหา limiting agent ให้เจอก่อน เข้าใจยัง โหดร้าย เราก็เลยต้องไปตั้ง mole ratio ก่อน ทำ mole ratio ก่อนครับ หลายคนก็ยังขึ้น mole ratio ผิดนะ แต่ไม่ แต่บอกหลายคนไม่ได้แฮะ พอ พอผ่านการสอบซ่อมไปเนี่ย ผมมองว่าหลายคนนะ พัฒนาขึ้นได้ดี บางคนก็ทำเต็มในช่วงสอบซ่อม บางคนก็ผิดช่วงปลายๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่น คำนวณน้ำหนักโมเลกุลผิด ซึ่งจริงๆไม่ควรผิดนะ เออ ก็คำนวณผิดกัน เดี๋ยวไปคุยกันในห้องเนาะ อ่ะ ทำ mole ratio ก็คือเทียบระหว่างอะไรครับ ซัลเฟอร์กับออกซิเจนก่อน อยากรู้ว่าใครน้อยกว่า ไอ้ตัวนั้นจะเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง พอเลขสองใช่ไหม โมล เอส โอ สอง เอาสัมประสิทธิ์มาเป็นหนึ่งส่วนสอง ต่ออะไรครับ โมล ออกซิเจน อันนี้ผมก็ประมาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราอย่าประมาทตัวเอง <laughs> มันดุลหรือยังใช่ไหม ซัลเฟอร์มีสองตัว ซัลเฟอร์มีสองตัว โอเค ออกซิเจนมีสองคูณสองเป็นสี่ บวกสองเป็นหก มีหกออกซิเจนตรงนี้นะ สอง สาม อ้อ ดุลแล้ว โอเค กลัวตัวเองหลอกตัวเองมากเลยนะครับ หนึ่งส่วนสองโมลซัลเฟอร์ก็เป็นหนึ่งส่วนสองคูณด้วยน้ำหนักซัลเฟอร์แปดสิบหารด้วยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซัลเฟอร์มัน ขอคิดตรงนี้นะ ซัลเฟอร์มันสามสิบสองนะครับ บวกกับออกซิเจนสองก็คือสิบหก คูณสองใช่ไหม หรือสิบหกบวกสิบหกก็ได้นะ ก็เป็นสามสิบสองบวกสามสิบสองอะไร ตอบหกสิบสี่ น้ำหนักโมเลกุลซัลเฟอร์ไดออกไซด์หกสิบสี่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งออกซิเจน น้ำหนักสามสิบสองหารด้วยอะไร น้ำหนักโมเลกุลออกซิเจน O สองตัวตัวละสิบหกก็เป็นสามสิบสอง ชัดเจน ไอ้นี้หนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง แปดสิบหารสอง สี่สิบ สี่สิบหารหกสิบสี่ น้อยกว่าแน่ ศูนย์จุดหกสองห้า ฉะนั้นใครน้อยกว่า นี่เอาแค่น้อยกว่ายังดูกันไม่ออกเลยบางคน งั้นฝั่งนี้น้อยกว่าใช่ไหม ไม่สวย งั้นไอ้นี่น้อยกว่า เอส โอ สอง มีน้อยกว่า มีปริมาณน้อยกว่านะ จึงเป็นสารกำหนดปริมาณหรือ limiting agent งั้นเราต้องคำนวณจากมวลของซัลเฟอร์ครับ ไปหาอะไรครับ ไปหาปริมาณของ เอส โอ สาม ที่เกิดขึ้น อ่า ขั้นนี้ก็คุ้นเคยกันดี ไปต่อ เพราะฉะนั้นโมล หนึ่ง ส่วนสองโมลของ เอส โอ สาม จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสองโมล ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ เห็นไหม ถ้า ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเท่ากัน จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ ผมแกล้งโง่ๆเขียนให้คุณดู งั้นจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ เห็นไหม มันก็ตัดกันนะครับ ถ้าโมลเท่ากันนะ ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะโมลมันเท่ากันอยู่แล้ว โมล เอส โอ สาม จึงเท่ากับอะไรครับ โมลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โมล เอส โอ สาม ก็คือน้ำหนักโมเลกุล เอ้ย เขาให้หาความดันรวมหาโมลเลย หาโมลไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปคิดความดัน โมล เอส โอ สาม จะเท่ากับโมล เอส โอ สอง เท่าไหร่ล่ะ โมล เอส โอ สอง อย่าลืมนะ มันคือ แปดสิบ ส่วน หกสิบสี่ ไม่มีสัมประสิทธิ์มาคูณนะครับ เนี่ย ผิดตรงนี้กันก็เยอะ คือ หนึ่งจุดสองห้า โมล นั่นเอง โอเคไหม อืม จะเห็นว่าดังนั้นนะครับ เอส โอ สอง ยังเหลือไหม เอส โอ สอง จะถูกใช้หมดไป เออ ไอตัวนี้จะต้องหายไปหมด เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยา เอส โอ สอง ยังมีไหม ไม่มีแล้วนะครับ และมีอะไรครับ และมี เอส โอ สาม เกิดขึ้น เกิดขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองห้า โมล อ่า มีตัวนี้เกิดขึ้น หนึ่งจุดสองห้า โมล อ่า จบยัง เฮ้ย ยังไม่จบ คุณต้องไปดูอีกว่า แล้วออกซิเจนเหลือเท่าไหร่ ถูกไหม ออกซิเจนเหลือเท่าไหร่นะครับ ลองไปคิดแบบทีละ step เลยนะ ว่าออกซิเจนเหลือเท่าไหร่ ไปดูโมลออกซิเจนก่อน อ่า โมลออกซิเจนที่ใช้ โมลออกซิเจนที่ใช้จริงนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง โมลของ เอส โอ สอง ถูกไหม เราเทียบคู่นี้ต่อนะ แต่เทียบโดยที่ว่าเราต้องคิดจากตัวที่หมดเป็นตัวกำหนดปริมาณ หนึ่งส่วนสอง โมล เอส โอ สอง ก็คือเลขอะไรครับ ก็คือเลขนี้ ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับ เท่ากับโมลออกซิเจนที่ใช้ ดังนั้นออกซิเจนถูกใช้ไปเท่าไหร่ครับ ถูกใช้ไปแค่ ศูนย์จุดหกสองห้า โมลเท่านั้นเอง โอเคป่ะ แต่จริงๆออกซิเจนมีเท่าไหร่ จริงๆออกซิเจนมี หนึ่ง โมล เออ ดังนั้น ออกซิเจนจะเหลือเท่าไหร่ครับ จะเหลือเท่ากับ หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับ ได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า โอเค พอไหมเนี่ย พอ งั้นผมเขียนตัวที่เหลือนะ ไอ้ตัวนี้จะเหลือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า โมล อ่ะ ผมจะไฮไลท์ตัวที่เหลือนะครับ ตัวที่เหลือตอนนี้มีออกซิเจนเหลือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เหลือ หนึ่งจุดสองห้า เออ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ โทษที เหลือ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนไอ้ตัวนี้หมดไป งั้นที่เหลือใน ในถังปฏิกิริยานี้เหลือแค่สองตัว เราต้องคิดความดันจากแค่ออกซิเจนและซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะครับ ดังนั้นความดัน รวมเขาหาทำหาความดันรวมนะ ก็คือ พี ที จำได้ไหมสูตรเมื่อกี้เท่ากับจำนวนโมลของออกซิเจนบวกด้วยจำนวนโมลของ เอส โอ สาม นะครับ และคูณด้วย อาร์ ที ส่วน วี นั่นเอง จำนวนโมลออกซิเจนที่เหลือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า บวกด้วยซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ หนึ่งจุดสองห้า ครับ คูณด้วย R ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณด้วย T ยี่สิบเจ็ด องศา ก็คือ สามร้อย เคลวิน หารด้วย V ปริมาตรเท่าไหร่ ถัง ถัง หนึ่งร้อย ลิตร หารด้วย หนึ่งร้อย ตัดเลย เหลือเท่านี้ งั้นคำนวณเรื่องแก๊สง่ายครับ แต่ถ้าเกิดเจอถามคำนวณ <laughs> สารกำหนดปริมาณก็หืดขึ้นคอหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า บวก หนึ่งจุดสองห้า ก่อน แล้วค่อยไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณด้วย สาม ได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับ คำตอบ คำตอบดู simple มาก ศูนย์จุดสี่ นะครับ เอ ที เอ็ม เรียบร้อยครับ อย่างยาว โอเค อันนี้ก็จะเป็นความดันย่อยนะครับ อ่า